สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะ ก่อนจะเจอเห็ดป่านี้ ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอกี่ดอกนะ เพราะว่าเห็ดเริ่มออกน้อยมากแล้ว เดี๋ยวไปดูคลิปที่กุ๊กไก่ถ่ายไว้เมื่อวานนะคะ เมื่อวานไปป่าเกาลัดมา ก็ได้เห็ดผึ้งไม่เยอะ เมื่อวานนี้ตั้งใจไปดูเห็ดไข่นะคะ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นเนาะ ก็ได้เห็ดผึ้งมานิดหน่อย ก็ขายหมดนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูคลิปเก็บเห็ดจากป่าเกาลัดเมื่อวานแล้วเดี๋ยวมาต่อกันด้วยป่านี้นะคะ พี่มิกเห็นสองตรงนั้นกุ๊กไก่เห็นสองตรงนี้ เชื่อไหมเราเห็นจากตรงไหนกุ๊กไก่เห็นจากข้างบนตรงนู้นน่ะ บ้าตาโคตรดีจ๋า
Perché io camminavo di là, vedi?
สวัสดีค่ะทุกคนก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Oh, quelli non tu l'avevi visti te, li ho visti io.
No. ใช่ Ho visto questi due.
Perché siamo un team noi.
Siamo matti, vai.
Aspetta.
พวกเราเป็นคนบ้า
Una foto e la mando a Babbo. Fagli una foto, mandala a Babbo.
โอเค พี่มีไว้ถ่ายรูปส่งไปพ่อดู เขี่ยนี่ก่อนให้ตัวร้าย เปลือกเกาลัด วันนี้เราอยู่ป่าเกาลัดกันนะคะ พี่มิกโทรหาพ่อ
Come si fa a girare lo schermo, amore? Che devo pigiare?
ว้ายทำอะไรก็ไม่เป็นเดี๋ยวแป๊บนึง
Eh? Che giro per girare lo schermo?
นี่ไง พอหลับไปแล้วมั้งเนี่ย กินข้าวกลางวัน เฮ้ยที่รัก
Ti alzo, aspetta,
เออต้องยก
aspetta, aspetta.
ต้องยกคนมา
Volevo vedere se mi risponde.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Ce la fosse.
โอเค โอเค พี่มิกต้องยกไม้ออก
Il pezzettino è rimasto dentro. Ce l'ha levato o no?
สิ
Ah.
อุ้ยแต่คนนี้ เพิ่งกินมื้อกลางวันเสร็จนะ วันนี้ที่เข้าป่าเกาลัดมาเนี่ย อยากมาดูเห็ดไข่นะคะ แต่แวะไปดูแหล่งมันมาก็ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆ เห็ดไข่หรือว่าเห็ดระโงกนะคะ หอมหวานอร่อยมาก ราคาแพงกว่าเห็ดผึ้งด้วยนะ แต่มันเกิดน้อยกว่านะคะ แล้วก็เกิดเร็วบานเร็ว อย่างวันนี้เป็นไข่ เริ่มแย้มๆ พรุ่งนี้บานมะรืนโรย คือแบบมาไวไปไวมาก ไม่เหมือนเห็ดผึ้งโอ้ยสวย สีดอกนี้ สวย <laughs> ก็แหว่งอะเนาะ ดอกนี้สวยมาก มีคนนะคะ กระซิบต้องกระซิบ เดี๋ยวคนรู้ว่าตรงนี้มีเห็ดอุ้ยขาเน่า นี่ไงเห็ดป่าเกาลัด ชอบเน่าอ่ะ ชอบหนอนกิน ทุกคนเห็นกันไหมเอ่ย เห็ดผึ้งดำสองดอก สาม สามแล้วนะ มีอีกไหม มีอีกไหม เห็นกันหรือยัง นี่ นู่น สี่ เอ๊ะ เห็ดผึ้งดำนะคะ หัวมันจะดำสนิทเลย ขาจะออกน้ำตาล หัวดำออกสนิมสนิม หอมอร่อย เห็ดผึ้งดำเนี่ยมันจะขึ้นเฉพาะป่าเกาลัด ป่าต้นโอ๊กนะคะ แล้วก็ตามทะเล ทะเลเนี่ยรู้สึกจะมีต้นโอ๊กเยอะแล้วมั้ง กูไข่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่เขตทะเลนะคะ จะมีเห็ดผึ้งดำเยอะ แถวบ้านเรามีไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ แล้วก็ตรงนี้ แฝดเหรอ อุ้ย โคตรน่ารักเลย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน น่ารักอะ กวาดเรียบทั้งหมู่บ้าน อุ๊ย อุ๊ย นึกว่าขากลวง ขามันบางนะ จับข้างหลัง เอ๊ะ เบาๆ นี่รอยอะไรเหยียบไว้ มันยังโตได้อีก กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เห็ดที่เราได้มาวันนี้ กิโลนิดๆ นะคะ มาดูป่านี้กัน วันนี้ว่าจะได้เห็ดสักเท่าไหร่ หวั่นใจมากเลย เพราะว่าป่าเละเทะมาก เละเทะนี่คืออะไรรู้ไหม เห็ดพิษแบบนี้นะคะ เยอะมาก แล้วก็โดนหักแบบนี้เยอะมากนะคะ คือป่าเละมาก เหมือนโดนคนบุกมาแบบ <laughs> ทำลายเลยอะ เจอแล้วค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานดอกแรกของป่านี้ เกิดใกล้ๆ กับเห็ดพิษเลย อีกหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้ ในยามที่เห็ดไม่มีแบบนี้นะคะ เราจะได้สักเท่าไหร่ เห็ดมันยังไม่หมดนะ มันแค่หมดรุ่นเฉยๆ นะคะ เดี๋ยวมันก็มาอีก กุ๊กไก่แค่เกลาขานะคะ ตัดไม่เกลี้ยงนะ เพราะว่าเห็ดพวกนี้เราเก็บขายนะคะ ออเดอร์ยังเยอะอยู่มากเลย ขายเห็ดที่นี่ไม่ล้างไม่ทำความสะอาดนะคะ ต้องขายทั้งดินแบบนี้นะ เพื่อคงความสดของมันนะคะ <laughs> มาอีกแล้วเห็ดแบบนี้นะคะ ตะมุตะมิ ขาอ้วนๆตะมุตะมิ อุ๊ย มีดอกเล็ก อันนี้เน่านะคะ นี่ยุ่ยแล้ว มันไม่โตเนาะ น่ารักอยู่นะ ถ้าวันนี้เจอดอกใหญ่ๆนี่คือฟลุกมากเลยนะ กุ๊กไก่บ่นเป็นประจำแต่ก็ขอบ่นอีกนะ เบื่อชาวอิตาเลียนมากเลยเวลาเก็บเห็ด เบื่อมาก <laughs> แหว่ง ทุกคนขาอ้วนๆนะคะ นี่ อันนี้ก็ได้ขาเริ่มเลย โอ้ย เพิ่งเจอดอกใหญ่ดอกแรกของวันนี้นะตอนนี้นะคะทุกคน โอ้โห โอ้โหดีใจ สวย หายากเหลือเกินณตอนนี้ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเนี่ย คงเป็นเพราะเห็ดออกน้อยเนาะแล้วก็คนหากันไม่ค่อยเจอ ก็เลยไม่ค่อยมากัน ดีแล้วแหละ ดอกนี้ก็สวยมากทุกคน ละมุนมากเลยหน้าตา เห็ดผึ้งรูปร่างมันสวยเนาะ กลมๆมนๆน่ารัก สองพี่น้อง แฝด ฮ่า แฝดเนี่ยถ้าขนาดมันเท่ากันนะ มันจะแบบโอ้รู้สึกดีมากเลย ถ้าอีกดอกหนึ่งเล็กอีกดอกหนึ่งใหญ่อะรู้สึกสงสารเนาะแล้วก็เสียดาย เพราะว่าดอกเล็กมันมีโอกาสโตได้อีกเนาะ โอ้ยอันนี้จะหลุดละ หูยมีดเก็บเห็ดอันนี้พ่อให้ 15 ปีนะคะนี่อายุของมัน ใช้สมบุกสมบันมาก เคยหายด้วยนะ มีประวัติหายด้วยนะ หายในป่าอันกว้างใหญ่ แล้วก็ได้คืนด้วยล่ะ รักมากนะคะ มีดเก็บเห็ดอันนี้ คุณภาพดีเวอร์ พ่อพี่มิกให้เป็นของขวัญครั้งแรกตอนมาหาเห็ดที่อิตาลี อ้วนป้อมขาสั้นปุ๊กลุกมากเลย โอ้ยตะมุตะมิ ปุ๊กลุกน่าดูสุดๆเห็ดรอบนี้ มันก็เหมือนรอบแรกตอนเห็ดเพิ่งเกิดเนาะ ดอกไม่ค่อยใหญ่ ดูบักอ้วนดิ <laughs> หลังคาไม่เหลือเลย บักอ้วน เฮ้ย ข้างล่าง ข้างใน โอ้แทบไม่เหลือเลย ไม่ได้หนอนกินนะ ไอ้แมลงคล้ายๆ ตัวตูดอะไรนะ แมงกุจี กลบไปให้เรียบร้อยก่อน ดู โอ้โหแฝดนี้น่ารักมากทุกคน โอ้มีคนมาทุกคนไปรีบรีบรีบเชื่อไหมยืนอยู่ตรงหน้าดอกนี้ตั้งนาน แกล้งทำเป็นเรียกพี่มิก <laughs> โอ้ยไอ้คนกลุ่มนั้นเดินไป เขามากัน3 คน โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ทุกคนดูขาตั้งกล้อง เพิ่งเปลี่ยนซ่อมอันนี้ไป อันนี้หลุดอีกแล้ว <laughs> โอ้ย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  ดอกนี้ ดอกนี้สวยมาก โอ้ย โอ้ย โดนแทะหน่อย แต่สวยมากเลย ทุกคนดู โอ้ย น่าเอ็นดู โอ้ ดอกนี้น่าเอ็นดูมาก สองดอกนี้ <laughs> น่ารัก เจอเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ สวยมาก เยอะมากด้วยนะ เต็มป่าเลย นู่นตรงนู้นก็มี เพิ่งผ่านมา ชาวอิตาเลียนแถบนี้ไม่เก็บกินนะคะ มันกินได้นะ เอาไปต้มน้ำ 10 นาทีนะคะ ก่อนเอาไปทำอาหาร ชาวอิตาเลียนบางเขตเขาเก็บกินนะ แต่เขตนี้เขาไม่กินเลยนะคะ เขาถือว่าเห็ดที่เอาไปต้มน้ำทิ้ง ไม่ใช่เห็ดชั้นดี มีพิษสะสมนะ เขาก็เลยไม่เก็บกินนะคะ สวยมากเลยเนาะ มีใครเห็นเห็ดกันไหมเอ่ย <laughs> เดินมาแบบไม่ตั้งใจเลยอะ นี่มันซ่อน มันซ่อน ทุกคนดู ขาอยู่ตรงไหนอะ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โห โอ้ย ไม่รู้จะไม่เอา เอาสิ โอ้ บักอ้วน โอ้ย นั่งเลย โอ้ อ้วนปึกเลย หนึ่ง พี่มิกเดินมาใกล้พอดี พี่มิกบอกดูให้ทั่ว เผื่อมีอีกใกล้ๆ เห็ดผึ้งแดงนะคะ โดนอะไรกินอ่ะ โอ้ ทาก กินนี่ไปลูก เดี๋ยวคนเหยียบ โอ้ มีกี่ตัวเอ่ย โอ้นี่เห็ดผึ้งแดงนะคะนี่ โดนหนีบ <laughs> เกิดแบบโดนหนีบ ค่ะ โอเค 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 พวกเราเป้ไปเก็บในรถนะคะ เพราะว่ามาอีกหย่อมหนึ่ง พี่มิกทิ้งถุงตะข่ายไว้ให้ ตรงนี้หลายดอกเลย นู่นอีก ดอกนี้สวยมากทุกคน โอ้โห ไม่มีที่ติเลย โอ้สวยมากๆ ดูสิ ตาดีเวอร์ทุกคน เมื่อกี้นะ แค่ตรงนี้เองนะคะ แล้วก็เห็นจากข้างบนแบบเนี้ย โอ้โห ก็เลยลองแหวกดู ขาอ้วนอยู่ข้างล่างนะ ที่มันขาวแบบนี้เพราะว่ามันไม่ได้โดนแดดนะคะ นี่มีส่วนนี้โดนแดด ดูเห็ดดอกนี้นะคะทุกคน เหมือนของปลอมอะ่ะ เหมือนใครจับมาตั้งในที่โล่งๆแบบนี้ <laughs> ไม่รู้จะหาคำอะไรมาพูด <laughs> คุณหลอกดาวก็ไม่ได้ เห็นชัดทุกมุมมองเลยว่า <laughs> โบเลยอะ ไหนขอดูหน่อย นะ โอ้โห ดอกนี้สวยมาก โอ้โหแต่ดอกสวยๆ อุ้ยดอกนี้ถ้าขา ไม่หักนี่สวยมากอุ้ยนี่สวยมาก
Tutto voglio fare quel giretto.
หนักมากด้วย
Hai visto? Perché mi si è rotto un pezzetto di gamba lì.
สวยมากดูดอกมันนะคะอวบอ้วนสุดๆ
La foglia, eh. Qui c'è tutte foglie.
โอ้นี่ขายาวขาอวบ โอ้นี่ก็ สวย
Ti vuoi dare una pulitina? Eh?
ไม่เป็นไรหรอกมันแห้ง แต่ก็เจออีกแล้วก็เจออีก เมียใช่ปะ
Dai, tutte e due.
อีกหนึ่ง <laughs> ครึ่งเลยจิ๋วเอ้ย หย่อมนี้โห ชื่นใจอยู่นะใช่ไหมที่รักหายเหนื่อยเนาะ
ใช่ใช่
เอาล่ะกลับบ้านกันแล้วนะคะเดี๋ยว ไปอวดเห็ดที่บ้านตามธรรมเนียมเหมือนเดิมนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็มาแยกเห็ด สวยๆแล้วก็ไว้ขายนี่พี่มิกได้มา โอ้ดอกนี่ของเขา สวยจัง มีแขนยื่นออกมาด้วย ดูสองบักอ้วนเนี่ย ของพี่มิก โอ้โห ขี้เหร่แบบนี้นะคะนี่ อันนี้ไม่ขี้เหร่นะนี่ขายได้เนี่ย วางไว้ตรงนี้ นี่ขี้เหร่แบบนี้คือหักแล้วเราก็ ใส่หลังนี้ไว้ สวยจริงๆเลยดอกนี้ถ้าขามันครบนี่นะ สวยมากๆ นี่คือเห็ดทั้งหมดที่พวกเราได้มาในวันนี้นะคะ ในยามที่เห็ดมันออกน้อยถือว่าได้เยอะอยู่นะ นี่ถาดนี้เอาไว้ทำกับข้าวกินนะคะ ถาดนี้แล้วก็ถาดนี้ขายหมดเลยนะคะ